สวัสดีค่ะ มีผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Opulence Global จะมาแนะนำมาฝากทุกๆคนนะคะ เป็นสิ่งที่พวกเรารอคอยมายาวนานเกือบ สี่ ปีเลยทีเดียวเนาะ ไม่ใช่อื่นไกลเลยค่ะ นั่นก็คือคอลลาเจนของบริษัท Opulence Global ที่ผลิตมาชื่อว่า Arctic Vita เป็นคอลลาเจนเพปไทด์มันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่าเป็นคอลลาเจนที่มีโมเลกุลเล็กมาก เรียกว่าไม่ต้องเข้าไป ย่อยอะไรอีกแล้ว เขาสามารถที่จะเข้าสู่ร่างกายแล้วนำไปใช้ประโยชน์ได้เลย นั่นเองนะคะ คราวนี้ Arctic Vita เนี่ยมายังไงไปยังไง เล่าให้ฟังอย่างรวดเร็ว มีสี่รสชาตินะคะ อันที่อ้อมถืออยู่นี้เป็น multi berries จำได้ง่ายๆเลยถุงเขาสีสวยๆนี่แหละนะคะ สีสีเหมือนแบบว่าพวกบรรดาผลไม้รวมต่างๆ ผลไม้ป่าเนาะ แล้วก็แน่นอนคนเรามักจะถามหาช็อกโกแลตวานิลาเสมอ บริษัทก็ทำมานะคะ อันนี้เป็นช็อกโกแลตเนาะ เป็นรสช็อกโกแลตนะคะ และที่สำคัญแน่นอนวานิลา เพราะมีคนชื่นชอบ ก็จะออกเหลืองๆนวลๆใช่ไหมคะ คราวนี้หลายคนก็บอกว่าอันเนี้ยชงกับอะไรชงกับน้ำเฉยๆก็ได้ใส่กับโยเกิร์ตหรือใส่สามารถที่จะมา สรรหาวิธีทำยังไงก็ได้ผสมกับผลไม้ผสมกับโยเกิร์ตผสมนู่นนี่นั่นได้เลยนะคะ และบางคนบอกว่าแต่ไม่ได้อยากได้ทานอะไรที่มันมีรสชาตินี่นะเผื่อจะเอามาใส่กาแฟได้บ้างใช่ไหมคะ เรามี unflavored ก็คือเป็นส่วนที่ไม่มีรสชาติใดๆนะคะ แต่เป็น organic เอ็ม ซี ที Oil นะคะ บรรดาพวกท่านที่แบบว่าเรื่องเอ่อมีความรู้อย่างดีเรื่องของ nutrient นะคะ ก็จะเข้าใจว่า เอ็ม ซี ที Oil คืออะไรเนาะ คราวนี้ตัวนี้จึงสามารถเป็นตัวที่ผสมกาแฟร้อนตอนเช้าดื่ม ต้องบอกเลยว่าความพิเศษของตัวนี้สามารถที่จะใช้ได้ทั้งร้อนและเย็น นี้ Arctic Vita เป็นอะไรมาจากไหน Arctic Vita นี้นะคะ เป็น Wild Caught Marine ใครๆก็รู้ว่า คอลลาเจนได้มาจากหลายๆซอสนะคะ ของเรานี้เป็นมาจากปลาน้ำลึกในทะเลหรือมหาสมุทรอาร์กติกก็คือขั้วโลกเหนือ ทะเลที่แถวแถบขั้วโลกเหนือมันหนาวเย็น ปลาน้ำลึกที่เขาจับขึ้นมา แล้วก็ไม่ใช่ปลาเลี้ยง เพราะฉะนั้นคุณสมบัติคับแก้วจริงๆนะคะ เอามาฝากกันได้ต้องบอกเลยว่าได้สิทธิบัตรคือได้มากมายทำในแคนาดา แล้วก็ จี เอ็ม โอ free ไม่มี จี เอ็ม โอ ตัดแต่งพันธุกรรม และยังเป็น gluten free ด้วยใครที่แพ้ใครที่แพ้กลูเตนนะคะ รวมไปจนถึงได้ จี เอ็ม พี นั่นก็คือ standard เป็น จี เอ็ม พี Certified การต้องใช้คำว่ายังไง คือการผลิตเนี่ยเขาจะมีตัวรับรองและยังได้ Natural Product Number ของแคนาดาด้วยเหมือน อย. นั่นเองนะคะ และพวกเราทุกคนสามารถดูได้ ใครนึกไม่ออกว่าอ้อมพูดอะไรไปดูซองได้เลย เขาจะมีทุกอย่างเขียนไว้บนซอง เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีรับประทานกันนะคะ